สวัสดีเพื่อนชาว MR. Kai ทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีแฟนๆคนรักการ์ตูนแปลงร่างทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์เนาะก็วันนี้ก็เป็นวันที่อ่าเป็นงานแถลงข่าวนะครับของบูนบูมเจอร์นะครับผมก็ทุกคนก็น่าจะเห็นนักแสดงทั้งหมดครบ ห้า คนแล้วเนาะก็โอ้โหรอนานมากนะว่าเฮ้ยนักแสดงเนี่ยคือใครนะครับผมก็วันนี้ก็เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนนะก็หลายๆคนเนี่ยน่าจะได้ดูงานแถลงข่าวเนาะเพราะว่ามีเพจของไทยเนี่ยก็ดึงงานแถลงข่าวของญี่ปุ่นมาให้ดูเนาะผมก็ตื่นแปดโมงเช้าเนาะก็ได้ดูพอดีนะครับผมก็โอ้ขอบคุณเพจมากๆนะฮะเพจนั้นมากๆนะผมจำชื่อเพจเขาไม่ได้นะแต่ก็เป็นเพจแบบอ่าทำซับไทยแหละทุกคนก็เขาเอาดึงมาให้ดูเนาะแล้วก็แบบว่าแปลไปด้วยนะผมจะได้แบบเฮ้ยฟังออกนะว่าเฮ้ยเขาพูดอะไรกันนะครับผมก็ก็ต้องขอบคุณเพจนั้นด้วยนะครับผมต้องนะที่ที่เขาทำขึ้นมานะครับผมก็นั่นแหละครับผมก็โอ้โหคือ นานมากนะกว่าจะได้แบบว่าเห็นแบบชุดหลักของบูนบูมเจอร์นะแล้วก็กว่าจะได้เห็นโปสเตอร์นะคือมันมีภาพหลุดมาตั้งแต่ปลายเดือนธันวาคมไหมนะฮะปลายเดือนธันวาคมแหละแล้วก็อีกสักพักใหญ่ๆเลยเนี่ยถึงจะมีภาพโปสเตอร์อย่างเป็นทางการนะครับผมของอ่าบูนบูมเจอร์เนาะที่ออกมาเป็นสามคนนะครับผมก็โอ้โหแม่งโคตรวินเทจเลยเอาต้องงงเลยมาเป็นแบบทีมแบบทีมอบอุ่นซะงั้นนะครับผมแต่พออีกวันหนึ่งมาเนี่ยก็ในที่เขาสแกนมานะครับผมในหนังสือที่เขาสแกนมาเนี่ยก็เออก็เป็นแบบเซนไตปกติแหละครับผมนะฮะก็ถือว่าอ่าที่จริงอ่ะก่อนหน้านี้มันมีภาพหลุดนักแสดงนะที่เป็นบูนเรดนะครับผมก็พอไปเทียบกันแล้วเนี่ยทุกคนเห็นหรือยังว่าที่ภาพหลุดกับนักแสดงจริงเนี่ยทุกคนคิดว่าเป็นคนเดียวกันป่ะแต่ผมคิดว่าเป็นคนเดียวกันหรือเปล่าวะไม่ใช่เป็นคนเดียวกันอ่ะผมคิดว่าอ่านักแสดงนะครับที่เนี่ยเปิดตัววันนี้กับภาพหลุดที่แบบซูมถ่ายบนรถใช่ไหมอ่าผมว่าหน้าตาอาจจะไม่ค่อยคล้ายกันเท่าไหร่นะผมอาจจะเป็น stand-in นะครับผมหรือเป็นอ่านักรบคนที่หกหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแต่สุดท้ายก็มาแล้วครับผมนักแสดงบูนบูมเจอร์นะครับผมก็บูนบูมเรสครับไฮโดไทยะนะครับรับบทโดยคุณอุอุจิฮารุฮินะฮะบูนบูครับผมนั่นก็คือเมตะอิจิโร่นะครับผมรับบทโดยคุณฮายามะยูกินะครับผมบูนพิงค์ฮะชิฟุโตะมิรานะฮะรับบทโดยคุณมิอุซูซุกินะครับผมบูนแบล็คครับอาคุเซโจนะฮะรับบทโดยคุณไซโตริวนะฮะบูนบูมออเรนจ์ครับผมบูเรกิเกนบะนะครับผมรับบทโดยคุณโตมะซาโตรุนะครับผมก็คือในตัวละครเนี่ยก็ ชื่อของตัวละครแต่ละตัวทั้งห้าตัวเนี่ยมันก็จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็จะแปลได้เป็น เป็นสัญลักษณ์ของรถยนต์นะครับ อย่างบูนเรสเนี่ยไทยะเนี่ยมันก็จะแปลว่าล้อนะฮะ บูนบูฮะเมตาก็จะแปลว่ามิเตอร์นะ บูนพิงฮะ ก็จะแปลว่าเกียร์นะ ที่มีชื่อว่าชิฟุโตะเนี่ยเกียร์ใช่ไหมเกียร์ บูนแบ็คครับอาคุเซะนะฮะแปลว่าเร่งเครื่อง บูนออเรนจ์ครับบุเรคินะฮะแปลว่าเบรกนั่นเองนะทุกคนก็มันจะเกี่ยวข้องกันกับ รถใช่ไหมไทยะนี่แปลว่าล้อใช่ไหมสำหรับภาษาญี่ปุ่นนะผมก็คนญี่ปุ่นแปลกไหม คนชื่อล้อไงเหรอนี่แปลกวะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับผมนอกจากที่เปิดตัวนักแสดงเนี่ยมันก็จะมี บูนบูมโรโบนะครับผมบูนบูมเจอร์โรโบนะก็คือมันสามารถเป็นไซส์มนุษย์ได้เลยนะอันนี้คือ ชื่อว่าบูนบูมโรโบเนี่ยที่เป็นไซส์มนุษย์เนี่ยจะมีชื่อว่าบูนโดริโอ บันเดรัสนะครับผมก็ไม่มีทั้งร่างมนุษย์แล้วก็ร่างหุ่นยนต์นะมาดูผู้กำกับซีรีส์เรื่องบูนบูมเจอร์บ้างทุกคนว่ามีใครกันบ้างนะทุกคน ข้อมูลนี้นะผมเอามาจากโอไฮโอเจแปนนะครับที่เป็นเพจเอามาลงนะก็เอามาแปลให้ทุกคนฟังกันนะครับผมก็เขาบอกว่าผู้กำกับเนี่ยจะกำกับโดยคุณ นาคาซาวะโซจิโร่นะฮะซึ่งเขาเคยกำกับซีรีส์ชินเคนเจอร์นะเซนไคเจอร์มาสไรเดอร์เอ็กเซสแล้วก็มาสไรเดอร์กรีดนะครับผม ส่วนผู้ประพันธ์บทใช่ไหมก็เป็นคุณอัตสึฮิโร่โทมิโอกะนะครับผมผู้เขียนบทอนิเมะต่างๆเนี่ยมากมายเลยนะฮะ แล้วก็โปรดิวเซอร์เนี่ยก็คือเขาบอกว่าขนมาจากทีมของ King Ohger เลยนะ ทางฝั่งของ ทีวีอาซาฮีเนี่ยก็คือคุณโอคาวะทาเคฮิโร่นะฮะคุณชิ คุณชิบาทากะเคซุเกะนะฮะซึ่งเคยทำมาสไรเดอร์ก็อตชาร์จที่กำลังฉายอยู่นะฮะแล้วก็ทางฝั่งโตเอะเนี่ยก็ได้คุณคุจิโยชิโตะนะฮะและคุณยาดะโคอิจิด้วยนะครับผมส่วน Special Effect เนี่ยก็คุณ บุนซิดะ ฮิโรชิจากคาเรนเจอร์โกเรนเจอร์ โกออนเจอร์ครับผมแล้วก็โกบัสเตอร์นั่นเองนะฮะส่วนผู้ดูแลและออกแบบฉากแอคชั่นนะฮะก็โดยคุณวาตานาเบะจุนนะฮะจากมาสไรเดอร์ซีโร่วัน แล้วก็มาสไรเดอร์กรีนเองทุกคนก็นั่นแหละอย่างที่คนทราบนะสามมีนาตอนเก้าโมงครึ่งตามเวลาญี่ปุ่นนะที่ ทีวีอาซาฮีนะฮะก็จะได้ดูตอนแรกของบูนบูมเจอร์นะทุกคนก็เอาจริงๆก็ดู teaser ก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับผมก็ ที่ที่มันเป็น teaser นะฮะแล้วก็เป็นการโปรโมทของเล่น ดี เอ็กซ์ บูนบูมเจอร์โรโบด้วยนะผมก็ถือว่าก็ ซี จี ก็ก็ดีในระดับหนึ่งนะครับผมก็แว็บแรกเนี่ยที่ที่ดูเลยเนี่ยมัน เขาเรียกว่าอะไรอะ เอฟเฟกต์ ซี จี ใช่ไหม มันคล้ายๆกับเกม จี ที เอ เลยทุกคน เออ คล้ายๆนิดนึง ไม่นิดนะ ใช่เลยคือเกม จี ที เอ นะครับผม ส่วนฝั่งตัวร้ายครับผมก็มาแล้วครับผมก็รอนานเหมือนกันนะสำหรับฝั่งตัวร้ายนะว่าเฮ้ยจะออกมาเป็นยังไงนะผมก็ออกมาแล้วมีสามตัวหลักๆอยู่นะแต่อาจจะยังไม่ใช่บอสใหญ่นะครับผม กลุ่ม อ่าตัวร้ายของบูนบูมเจอร์เนี่ยก็จะมีชื่อว่ากลุ่มตัวร้ายเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสามตัวเนาะคือตัวผู้หญิงเนี่ยก็จะเป็นตัวสีชมพูนะตัวผู้ชายเนี่ยก็จะเป็นอ่าอีกตัวหนึ่งนะฮะก็เดี๋ยวดูภาพไปดูแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็จะเป็น รถคันสีเหลืองนะที่เป็นคันเหล็กนะครับก็ สามตัวร้ายเนี่ยจะมีชื่อกลุ่มนะฮะว่าฮาจิริยันนะครับผมก็แต่ก็อย่างที่บอกครับยังไม่ใช่ระดับบอสนะครับผมแต่ก็จะเป็นระดับขุนพลนั่นแหละนะครับผมก็ คือสายฮาแหละเรื่องนี้มาสายฮาเลยทุกคน เรื่องย่อก็ออกแล้วด้วยนะเรื่องย่อเนี่ยเขาบอกว่าของบูมเจอร์เนี่ยบอกว่าฮันโดไทยะเนี่ยมีชื่อเสียงในด้านความคิดที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะฮะและความรู้กับความสามารถด้านเครื่องจักรกลวันนี้นะครับไทยะได้พบกับบุนโดริโอ บุนเดลาสนะฮะมนุษย์ต่างดาวรูปแบบรถที่มาจากอวกาศนะและเขามีชื่อเล่นว่าบูนบูมนะฮะขณะที่บูนบูมเนี่ยได้ใช้ชีวิตร่วมกับไทยะอย่างแปลกประหลาดนะฮะจากผู้นำแห่งฮาชิริยันเนี่ยกองกำลังผู้บุกรุกจากนอกโลกที่ยิ่งใหญ่เนี่ยที่โจมตีดวงดาวต่างๆเนี่ยมามากมายเลยก็ได้มาถึงโลกเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เพื่อเก็บสะสมพลังงานจากเสียงกรีดร้องนะของมนุษย์เกียร์โซลินเนี่ย พวกมันมีเป้าหมายที่โลกนะฮะและเริ่มทำร้ายผู้คนไทยะก่อตั้งบูนบูมเจอร์ขึ้นมานะฮะร่วมกับเมอิตะอิจิโร่นะฮะผู้เชี่ยวชาญด้านการรวบรวมข้อมูลและชิฟุโตะมิระนะฮะนักขับรถมืออาชีพหลังจากนั้นอาคุเซโจนะฮะและบุเรคิเกนบะเนี่ยก็ได้เข้าร่วมทีมนะพวกเขาทั้งห้าเนี่ยได้ต่อสู้กับภัยอันตรายจากอวกาศที่มีชื่อว่าฮาริชิยันนะขับรถอย่างคล่องแคล่วสร้างสุดยอดจักรกลด้วยตนเองแปลงร่างและประกอบร่างเป็นหุ่นยนต์เหล่าฮีโร่ผู้กล้าหาญนะฮะมีความคิดสร้างสรรค์และถือกำเนิดขึ้นแล้วครับผมก็ นั่นแหละนี่คือเรื่องย่อของขบวนการล้อแม็กบูนบูมเจอนะครับผม เพิ่งตื่น <laughs> ต้องค่อยๆตื่นนะครับผมเพราะดึกแล้วนะฮะตาจะปิดแล้วครับผม energy ก็เลยแบบลดน้อยถอยลงไปนิดนึงนะ ก็ เอ่อ เรื่องย่อก็ไม่ต่างอะไรกับคาเรนเจอร์หรือโกออนเจอร์ใช่ไหม อ่าคาเรนเจอร์เนี่ยก็คือเป็นวายร้ายจากนอกโลกที่จะมายึดครองโลกนะแต่โกออนเจอร์เนี่ยน่าจะเป็น อ่าวายร้ายจากต่างมิตินะครับผมแต่มันก็คล้ายๆกันแหละนะผมก็ในเรื่องมันก็ ประมาณนั้นแหละนะครับผมเออนะฮะ แต่จะบอกว่าหุ่นยนต์ของบูนบูมเจอร์เนี่ยน่าซื้อมากนะเป็นหุ่นยนต์ที่ค่อนข้างดีนะคือเขาดีไซน์ออกมาได้ดีด้วยแหละหมายถึงว่าดีไซน์การทำคลิปโปรโมทอ่ะอ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ teaser teaser ดี เอ็กซ์ ของเขาอ่ะปีนี้ทำค่อนข้างน่าซื้อมากๆนะแบบสีสันฉูดฉาดมากน่าดูมาก แล้วก็น่าซื้อมากๆนะครับผมแล้วผมเชื่อว่า บูนบูมเจอร์เนี่ยการทำ ซี จี ผมว่าอาจจะไม่ได้เท่ากับ King o เจอร์แล้วนะครับผมเพราะว่า teaser ตัวล่าสุดที่ออกมาหลังจากแถลงข่าวเนี่ยมันก็ ซี จี ก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับผมคือ ซี จี ที่เยอะเนี่ยคือเยอะโปรโมท ดี เอ็กซ์ แหละนะฮะโปรโมทของเล่นแหละอันนั้นนะ ซี จี เยอะแน่ที่ผมบอกว่าเหมือน จี ที เอ อันนั้นนะผมคิดว่าน่าจะเป็นคลิปโปรโมทของเล่นนะคือเขาก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะและผมเล่นก็ผมคิดว่ามีลูกเล่นค่อนข้างเยอะนะสามารถแบบ อ่าทำอะไรได้หลายโหมดนะครับผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะก็ต้องยอมรับว่า เซนไตนะฮะขบวนการห้าสีเนี่ยก็เริ่มมีคนพูดถึงมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะหลังจากที่ฉายเซนไคเจอร์ไปนะฮะหลังจากฉายดงบาเทอร์มานะฮะแล้วก็จนมาถึงอ่าคิงโอเจอร์เนี่ยก็ peak ขึ้นเรื่อยๆนะครับผมก็ต้องมารอดูว่า บูนบูมเจอร์ที่กำลังจะฉายในเดือนมีนาคมนี้นะฮะวันที่สามเวลา เก้าโมงครึ่งนะฮะตามเวลาญี่ปุ่นเนี่ย จะ peak ไปได้มากถึงคิงโอเจอร์หรือเปล่านะเพราะว่าคิงโอเจอร์เนี่ยมีฉายาว่าเป็นตอนจบในทุกๆตอนนะครับผมก็ ก็ต้องมารอลุ้นกันแหละนะครับผม แล้วก็ผมอ่ะชอบคอนเทนต์แบบนี้มากเลยคือผมขออนุญาตนะฮะจาก เจ ฮีโร่ ดอท คอม นะมาพูดถึงหน่อยนะฮะเมื่อกี้เนี่ยผมบอกว่าเป็นขาขึ้นของเซนไตหรือคือบริการห้าสีใช่ไหมแต่ทาง เจ ฮีโร่ ดอท คอม เนี่ยเขาก็ได้บทสัมภาษณ์ของประธานบันไดมานะเขาบอกว่าซูเปอร์เซนไตแฟรนไชส์อาจจะอยู่ในสภาวะที่กำลังกลับมาทบทวนในไม่ช้านะครับผมเพราะว่าความนิยมที่ลดน้อยลงนะฮะก็คือวงเล็บเนี่ยมันน่าจะเกิดมาจากอัตราการเกิดของคนญี่ปุ่นเนี่ยน้อยลงนะฮะเด็กเลยดูการ์ตูนน้อยลงนะฮะส่วนทางกับผู้ชมกลุ่มเดิมที่ยังติดตามอยู่และกราฟน่าจะ และกราฟเนี่ยน่าจะไม่ได้เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาหลายปีก่อนหน้านะฮะเด็กยุคนี้ใช้เวลากับจอทีวีเนี่ยน้อยลงและสินค้าที่เกี่ยวข้องกับซูเปอร์เซนไตเองก็มีผู้บริโภคลดน้อยลงด้วย นี่นี่คือวาระสำคัญที่ต้องใส่ใจกับการกระตุ้นความน่าติดตามของเราผู้ชมนะฮะที่เป็นเด็ก เด็กเล็กเพื่อให้พวกเขาเนี่ยกลับมาสนใจและติดตามซีรีส์เหล่านี้บนหน้าจอทีวีอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็เป็นผลสะท้อนนะครับของ ทางประธานบริษัทบันไดนะว่า แนวโน้มนะฮะอัตรา เขาเรียกว่าของเล่นเนี่ยมันลดมันลดน้อยลงแหละแล้วก็เขาก็บอกว่ากราฟ ใน ผู้ติดตามนะฮะของผู้ชมเนี่ย รุ่นใหม่ใช่ไหมเขาบอกว่าผู้ชมเดิมเนี่ยยัง ชมอยู่แต่กราฟมันก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญก็คือผู้ชมเดิมอย่างพวกผมเนี่ยอย่างแบบคนที่โตมาแล้วที่ที่ดูอยู่ก็ก็ชมต่อนะครับผมหรือว่าเด็ก ที่แบบจากเด็กเล็กก็เป็นเด็กโตก็ดูเซนไตต่อแต่มันไม่มีเขาเรียกว่าผู้บริโภคเนี่ย เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะฮะก็อาจจะเป็นเพราะว่าเศรษฐกิจของญี่ปุ่นก็ถดถอยนะทุกคนก็ถ้าใครดูข่าวการบ้านการเมืองเนี่ยเศรษฐกิจญี่ปุ่นไม่ได้ดีนะทุกคนก็ถดถอยลงอย่างต่อเนื่องนะฮะแล้วก็ เขาเรียกว่า หนี้ของญี่ปุ่นเนี่ย ค่อนข้างเยอะนะครับผมคือก็คือรัฐบาลญี่ปุ่นนะฮะอุดหนุนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็คือหนี้เยอะญี่ปุ่นน่ะหนี้เยอะมากทุกคนแล้วก็คือหนี้เนี่ยมาจากอะไรมาจากที่รัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยเอาเงินนะฮะอ่ากู้หนี้มาเพื่อที่จะอุดหนุนให้ประชาชนเนี่ย ใช้นะฮะใช้ของถูกๆนะเช่นค่ารถไฟที่ถูกนะฮะแล้วก็ทำให้ balance ของผลกำไรเนี่ยมันต่างนะฮะก็เหมือนว่าเหมือนบ้านเราใช่ไหมที่แบบว่าค่าไฟแพงอะไรเงี้ยรัฐบาล ก็อุดหนุนค่าไฟฮะจนทำให้แบบ อ่าขาดทุนนะฮะขาดทุนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยหนี้มันก็แบบสะสมนะฮะสะสมมาเรื้อรังและกลายเป็นว่าตอนนี้ก็อ่าญี่ปุ่นก็อยู่ในยุคของอ่าเศรษฐกิจฝืดเคืองด้วยนะฮะแล้วมันก็ทำให้ผลกระทบเด็กเกิดน้อยลงนะฮะก็เหมือนคนไทยที่ เศรษฐกิจฝืดเคืองอ่าเศรษฐกิจฝืดเคืองแล้วก็ อ่าทำให้คนเนี่ยมีลูกกันน้อยลงก็ประมาณนี้ไม่ต่างกันนะครับผมก็ มันก็เลยทำให้กลุ่มผู้บริโภคเนี่ย เดิมก็ยังมีอยู่แต่กลุ่มใหม่มันน้อยลงทุกคนเอ่อก็คือกำลังพูดมาว่าคือจะเอาใจเด็กเล็กเนี่ยให้มันมากขึ้นนะครับผมก็ดูจาก บูนบูมเจอร์เนี่ยที่ทำมาก็เน้นฮาเน้นเด็กเลยทุกคนก็สีสันฉูดฉาดนะครับผมก็จะประมาณนี้แหละทุกคน อันนี้คือข้อมูลนะฮะที่มาได้จาก เจฮีโร่ ดอท คอม นะครับผมต้องขอบคุณข้อมูลนี้ด้วยนะครับ และเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์ลงมาข้างล่างได้นะครับผมก็ มีคอมเมนต์อะไรก็พูดคุยกันได้ครับผมพูดคุยให้มันมีความสนุกสนานนะฮะในการ ดูนะครับในการรับชมนะครับผมแล้วก็วันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าผู้ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามช่อง MR. Kai ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจคนรักการ์ตูนแปลงร่างด้วยทุกคนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ